ยูทูบเบอร์ลาวหลายคนนะครับ
โอ้ยเอาคนดังก่อนเนาะครับปันเจอตัวจริงรอขนาดไหม
สวัสดีสวัสดี
ป๋า
FC
ปีเตอร์
ของ
บ่าวลาวนะ
ปีเตอร์เนาะครับพี่น้องเนาะ
แมน
ติดตามมาได้เลยผู้ใดที่เป็น FC บาวโนเนาะฝากไปติดตามมาเนี่ย
ครับ ฝากนี่เด้อครับผมบานุนะครับป๋า
โอ้พี่น้องวันนี้พอยูทูบเบอร์หลายคนเลย
ครับโอ้หล่อเนาะ
วันนี้มา วัดพระแก้ว
ว่าดาราช่อง 7เลยไหม
มาสู่มาสู่
<laughs> โสดบ่โสดบ่
โสดโสดโสด
โอ้พี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับผม ตอนนี้ก็คนเยอะมากๆเลยนะครับนะโอ้โหพี่น้องครับผม พี่น้องครับ ตอนนี้คนเยอะมากๆเลยนะ ป๊าดโอ้พี่น้อง ยอดเลยนะครับผมนะ โอ้โห นี่ท้องสนามหลวงเด้อครับพี่น้องครับผม นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะมากนะครับนะ ไปรับชมเลยครับ
ต้นเดือน 2014
ยังได้ หายมาแต่ไสคือบ่เห็นลบหาทางไหน
โอ้โหพี่น้องครับผมนี่นะ ก็มีเจ้าหน้าที่มาดูแลนะครับนะ ความปลอดภัยนะครับผม พี่น้องครับ ท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับนะ โอ้โหพี่น้องครับผมเยอะขนาดเลยเนาะ มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะมากๆเลย อ๋อ นี่ก็ชาวพม่านะครับนะ ว้าว เจอชาว พี่น้องเอ้ยชาวต่างชาติเนาะโอ้ยเสียดายไม่กันใช้บ่ได้เชื่อมต่อบ่ได้
ไม่น่ะ
เสียดายแห้ง
ถ่ายห้อง ถ่ายให้เจ้าหลานเลย
นี่นะครับผมนะ
ถ่ายไปเลยเขาไปจับ เล็บเอา ไปถ่ายไปปะ น้องชายแท้ๆได้เหรอ
อืม อื นี่นะครับพี่น้องคนโอ้โฮพี่น้องเอ๋ย หลายอีหลีนะครับเนาะ นี่บ่าวอ้วนแล้วครับผม
ฝากช่อง YouTube เด้อบ่าวอ้วน Channel
บ่าวอ้วน Channel เนาะฝากเนี่ยฝากหยังแหน่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อเพื่อบ่พลาดคลิปของอ้วนอ้วนบ่เป็นหนังสือดอก FC
<laughs> กะสุดยอดเนาะบ่าวอ้วนขนาดบ่เป็นหนังสือยังไปเก่งอยู่เนาะนี่ ว้าสุดยอดเลยเนาะ ฝากเป็นกำลังใจบ่าวอ้วนแหน่เด้อครับ ฝากไปกดติดตามเนาะครับเนาะเป็นกำลังใจกันนะครับผม นี่นะครับผมนะโอ้โฮพี่น้องครับ พี่น้องครับโอ้โฮ ให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง นะครับพี่น้องชาวไทยและชาวต่างชาติเนาะหลายนะครับเนาะ เยอะขนาดนี้นะครับผมป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย มาหลายคักนะครับเนาะ นี่ครับผม ไป พี่น้องเอ๋ยพี่น้องครับผมก็หลายเลยเนาะครับเนาะ นี่ ป๊าดโธ่พี่น้องครับผม นี่นะครับผมนะ ก็นักท่องเที่ยวเนาะพี่น้องชาวไทยก็เยอะมาก
ยูทูบเบอร์ดังพี่น้อง
ว้าว
สบายดีเด้อ อยากไปเขาก็ดู เล่นสั่นเลยเดี๋ยวจะลองดูที่สุด
เนี่ย
เปิดหลายขนาดนี้ ยูทูบเบอร์เราหลายคนนะครับ
โอ้ยเอาคนดังก่อนเนาะครับปันเจอตัวจริงหล่อขนาดไหม
สวัสดีสวัสดี FC
ป๊า บ่าวปีเตอร์บ่าวลาวเนาะ
ของคอมพิวเตอร์เนาะครับพี่น้องเนาะ
แม่น
ติดตามมาได้เลยผู้ใดที่เป็น FC บาวโนเนาะฝากไปติดตามมาเนี่ย
ครับ ฝากนี่เด้อครับผมบานุนะครับป๊า
โอ้พี่น้องวันนี้พอยูทูบเบอร์หลายคนเลย มา
บาโบเห็นแล้วบ่
ร่วมงานด้วยกันพี่น้องเลยวันนี้มา
ครับโอ้ หล่อเนาะ
วัดพระแก้ว
บัดว่าดาราช่อง7เลยไหม
มาสู่
<laughs> โสดบ่โสดบ่
สด
เออนี่ละอันมีอยู่ผู้สาวบอกว่า
มีผู้สาวกันที่ตอนเลยเลยเนาะ
หา เอ้ยได้นี่เด้อครับผมโสดเด้อครับ นี่
หลาย
ครบทีมงานนะครับเนาะ
มาว่าตายกันที่ว่าฮักแท่งกันอะไรครับพี่น้อง
นี่เออ ป๊าดต้องมีแต่คนดังเบิดอุ้ยมีแต่ซุปเปอร์เบิดเหรอ ป๊าด <laughs> มีซุปเปอร์เบิดนะครับเนาะนี่มีแต่คนดังเลยนะครับนะ โอ้โห โอ้โห พี่น้องครับผม ตอนนี้ก็แดดเนาะ สุดยอดเลยครับผม ป๊าด พี่น้องครับผม นี่ก็เมื่อกี้ก็ดีใจได้เจออ้ายเนาะ เจอบ่าวนุครับผม บ่าวนุ ทีมงานของบ่าวซูนนะครับเนาะ โอ้โห พี่น้องครับ ตอนนี้ก็ทางเขาก็ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ โอ้โห ปิดแล้วนะครับผม นี่นะครับนะ ก็ไปแล้วนะครับ นี่นะครับผม โอ้โห พี่น้องครับ คนเยอะขนาดเนาะ ป๊าด นี่นะครับผม นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกันย่างนี่นะครับเนาะ ว้าว พี่น้องครับผม เยอะมากๆ นะครับนะ
那么现在的话，进入基本上
โอ้โห พี่น้องครับผม ก็ช่วงนี้ก็คึกคักนะ ก็นักท่องเที่ยวนะครับผม ก็ชาวไทย พี่น้องชาวไทยเนาะ ก็มารวมตัวที่ท้องสนามหลวงนะครับท่านผู้ชม ก็เยอะมากๆ นะครับนะ โอ้โห พี่น้องครับผม นี่นะครับผมนะ
ท่านที่จะไปดูเรือพระราชพิธีนะครับ ตรงไปเลี้ยวซ้ายนะครับ
บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับผม ไปรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้บ่าวปีเตอร์เด้อครับผม ขอบคุณพี่น้องชาวไทยและชาวต่างประเทศที่มารับชมคลิปให้บ่าวปีเตอร์นะครับ บ๊ายบายครับผม
5 นาฬิกานะครับ จะมีการแห่เรือนะครับ จะมีการแห่เรือนะครับ ที่บริเวณท่าราชวรดิฐนะครับ ตั้งแต่
သင်္ဘောတွေလည်းရှိ